คนครับมา เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นเกมกันนะครับมา วันนี้ เล่นเกมอะไรกันดีนะ วันนี้เล่นเกม Roblox กันปะ Roblox อะ Roblox ครับ มาวันนี้เล่น Roblox กัน มา วันนี้เล่น Roblox กันแป๊บนึงนะครับแมวผมซน มา วันนี้ เราเล่น เดี๋ยว อย่างนี้ดีกว่า เล่นเกม สนามรบที่แข็งแกร่งที่สุดละกัน มาดิครับจัดไป มาแป๊บหนึ่งนะครับกำลังเข้า อันนี้เป็นคลิป แรกที่ผมทำแบบนี้ได้นะ ผมอาจจะทำไม่ได้ดีนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดผมอาจจะ แบบไอ้นี่ไปเลย ผมเล่นไม่ค่อยจะได้โดน เฮ้ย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 ไอ้นี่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 เริ่มมามันก็เอาเลย เฮ้ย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 อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นี่ใครด่าไอ้นี่ใครด่า มาโดนหน่อย เออ ใครก็ได้ช่วยผมด้วย อ้าย เพื่อตายไปหนึ่ง เล่นเกมอื่นดีไหมเอ้ยไม่เอาดีกว่านะเพื่อคอนเทนต์ต้องมันๆหน่อยเพื่อคอนเทนต์ต้องมันๆมาดิครับ เพื่อคอนเทนต์ ต้องไปหาเรื่องคนอื่นหน่อยเพื่อคนเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะเอามา เอา เตะไม่โดนนะเอาไม่โดนนะ เอากับผมนะ เอาจริงๆผมเป็นคน ช่วยผมด้วยใครวะเนี่ย เฮ้ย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 ใครวะเนี่ยเฮ้ย ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วไปใครก็ได้ช่วยผมด้วย มันจะเสียงดังไปหน่อยนะครับ มันมีแต่คนตีผมแหละ เฮือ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 เกือบแล้ว เอาเฮ้ยไอ้นี่ใครเนี่ย bye bye เจอกัน bye bye เจอกัน bye bye ผมไม่ได้ bye bye คนดูนะผม bye bye ให้นั่นนะครับอี อาจจะทำไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับ ขอบอกอีกรอบนะครับ ผมขออภัยด้วยถ้าเกิดผม เล่นแบบเล่นไม่เก่งหรือแบบผมไม่ค่อยทำผมส่วนใหญ่ผมจะทำคลิปสั้นมากกว่าไงครับ ผมไม่ค่อยทำอย่างนี้เท่าไหร่อ่ะ มา แต่ไปเล่น map อะไรกันดีครับ map อะไรวะฮะ map อะไรดีวะ ดองไหมครับ ดอ หรือเปล่าดีไหม แล้วไม่ดี จักรยานเดี๋ยวผม เล่นแบบเซียนๆให้ดูเลย แบบเนี้ยถ้าเกิดโทรศัพท์ผมลื่นผมเล่นเป็นตั้งนานแล้ว มาเลยมา แป๊บนึงนะครับ เครื่องผมอาจจะค้างนิดหน่อยนะ มา แป๊บนึงนะ มาแล้ว มาแล้ว มีเพลงด้วย ไม่รู้ทุกคนได้ยินเปล่านะ ไม่รู้ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ เอามา มา โชว์เซียนให้ดู มา เดี๋ยวผมโชว์เซียนให้ดูเอ้ยไม่เห็นเว้ย มาดิครับ มาดิครับ เซียนนะครับเซียนนะครับวิถีเซียนนะครับวิถีเซียน เขาวิ่งหน้าอย่างเดียว เขาไม่ทำอะไรหรอกเขาวิ่งหน้าอย่างเดียว เอาวิทยุไปด้วย อ้าว อะไรวะเนี่ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ยังไงดีอะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ผมจะไปที่หนึ่งให้ได้เลย ทุกคนครับ เอาจริงผมก็ไม่ได้เล่นเซียนขนาดนั้นนะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับผมไม่ได้เล่นเซียนขนาดนั้นนะครับ มาดิครับมา ไปหมดไปหมดไปหมด หมายถึงผมอาจจะไปนะ หยอกหยอกหมายถึงผมจะไม่รอดแล้วนะตอนเนี้ยเฮือเฮือเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผ่านเปล่าวะ ผ่านเปล่าวะ นี่ผ่านไหมเนี่ยเฮ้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 ยอ้าว อ้าย อะไรวะเนี่ย โอ้ยตกอ่ะเครื่องผมค้างนะขออภัยด้วยเกิดคลิปมันค้างไปด้วยนะแต่เครื่องผมค้างอ่ะ ถ้าเกิดคลิปมันค้างไปด้วยนะครับผมขอโทษนะ ผมเพิ่งทำคลิปได้ครั้งแรกไงทำคลิปแบบเนี้ย ผมนึกออกแล้วผมก็ทำเลยแบบเนี้ย มีคลิปสั้นผมนึกออก ว่าจะทำคลิปยาวแบบเล่นเกม คลิปแป๊บนึงนะแมวผมซนอีกแล้ว แป๊บนึงนะครับ ขอโทษนะ แป๊บนึงนะ ซนอีกแล้ว มา มาครับมา แป๊บนึง แป๊บนึงนะ เล่นต่อ มา ยาวๆไปเลยดี ยาวๆดี เฮียช่วยผมด้วย เฮียเฮียเฮีย แป๊บนึงนะครับ ทุกคนทุกคนมา มา เดี๋ยว เล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อ โย่ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมทำยากยายตกแน่เลยว้ายอะ เฮือ มาเอาใหม่แบบอื่นนะครับหมายถึงใหม่แบบอื่นนี่ เดี๋ยว ทุกคน อยากเห็น obby ผมไหม ผมว่าไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยทำครับ ช่วงนี้เพื่อนหนูผมไม่เล่นเลยอ่ะ ไม่ค่อยมีนะ map อะไรน่าสนใจเลย อะไรดีว่า เรื่องของโจ เอ๊ะเดี๋ยวนะไม่เอาดีกว่าแล้ว ถ้างั้นคลิปหน้าเจอกันละครับคลิปหน้าเจอกัน